ดีๆเอาแบบมีทุกคนอยู่ด้วยอ่ะ
ทำยังไงวะมีทุกคนอยู่ด้วย
คลิปอ่ะ
จงปกป้องวัตถุเป้าหมายจากการแทรกซึมของศัตรู
เอาแบบ ไม่ถ่ายแค่ตัวเองอ่ะ
ไปเยี่ยมยมบาลกันแตะ เอาเลยหนาไปเอาเลยหนาไปกิน
แต่เบิร์ดทำแต่เบิร์ดทำดี
เอา
แต่เบิร์ดทำเจ๋ง
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยเอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยเอาเลยหนาไปกิน เอาเอาเลยหนาไปกิน
ส่วนประเทศที่อยู่ตายโดนยิงตาย
รู้แล้วนะ
จะเบิร์ดดังอยู่ไหม
ดังอยู่
ฮะ
ดังอยู่ดังอยู่
ดังอยู่เปล่า
อ่า
โอ้ย
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน
แต่เดี๋ยวดังไหม
ดังครับ
มาก
ฟรี
เดี๋ยวไว้ไว้ออกกล้องอยู่อย่าอย่าอย่าแอบดิ
ฟรี แต่เดี๋ยวฟรี
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกินเอาเลยหนาเอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนา เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยเอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลย เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ม้าสอง
เอาเลยหนาไปกิน
หน้าประตูกำลังจะเข้า
ลมว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กินไม่โยม ขอโทษ เอาเลยหนาไปกิน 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 เอา ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอสัตว์เอ้ยแมงจิ้มกูสไนด์สองกลางอะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เดียมเดียม เดียว
ครับ
มา
ไปนะครับ
ดังอยู่เปล่า
โอ้ปกติแล้วครับ
เออ ไม่เทรน
มาเลยแสงแสงสูง
ดังเยอะดังเยอะ
พอแล้วโอเคแล้ว
พอดีแล้วครับพอดีเลย
เสียงเดียวดังว่ะ
พอดีหรือดีพอ ฮะ
เสียงเดียวดังว่ะ
นี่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 ควายวะ
เดียวบวกบวกเลย
แอมกลางกลางไม่ฟรีไม่ฟรี
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บอกใครวะ เอาเลยหนาไปกิน เอาเลย เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลย เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
ไอ้บอลเจแอมมาเจ็บแล้วไอเคโดนเยอะ เหลือกินไก่เลยเนี่ย
หนึ่งหนึ่งป่ะ
อะไร
ไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งกับมึงอะ
โอ้อย่าเลย ไก่กา
ไป
มือไม่ขึ้นเลยตาแรก
เอาเลยหนาไปกิน
เกิดมาจากไหน
User joined your channel.
ไอ้แจ็คนะไอ้สัตว์ระวังไว้นะมึงอ่ะไอ้เหี้ย อย่าห้าวนะมึงอ่ะ
อะไรข้องใจเหรอมีอะไร
ทีมของคุณได้
ฮะ
คุย
รับชัยชนะ
ฮะ เสี่ยวเหรอ
User left your channel.
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาเอาเลยเอาเลยเอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
รักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมง เช้าสายไม่มีเธอดูเลิฟใหญ่
ดู
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ดูไอ้คนเอาจริง คนไอ้คนเอาจริงไอ้เหี้ยแม่งหนึ่งห้าเยสโอ้
เฮ้ย ตาแรกครับ ให้ตาแรกครับตาแรกครับ
ไอ้เหี้ยหมาชอบอ้าง
แล้วก็มันแหลกมันแหลกโปรแกรมไอวิดีโอด้วยไง
โอ้ยตอนแรกพ่อง
ไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ยหมาชอบอ้าง
กูลงโปรแกรมวิดีโออยู่มันแหลก
หมาหมาหมา
แต่กูไม่ได้ถ่ายกูกูถ่ายทุกคนเข้าใจเปล่า
อ้าง
เอาเอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
มันแหลกเลยเนี่ยลงวิดีโออยู่
เอาเลยหนาไปกิน
User was moved to your channel.
อ่าตามภาษา
กูจะถ่ายทุกคน
ตะเดียวหวัดดีพี่แจ็คหวัดดีตะเบิร์ดหวัดดี
เออ
อ่า
เกิดเรามีนะเบิร์ดเกิดเรามีเกิดเรามี
โอ้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ห้องห้อง รอบห้อง
User disconnected from your channel.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มีใครดูเรื่องฮอร์โมนบ้างเนี่ย ดูเปล่า ไอหมาเจน ฮอร์โมนวายวาวุ่น ไอชัดของกูหมด
เอาเลยหนาไปกินเอาเลยหนาไปกินเอาเลยเอาเลยเอาเลยหนาไปกิน เอาเลยเอาเลยหนาไปกิน
เกิดกูมึงจะตกใจดิ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เดียว
เอาเลยหนาไปกิน
เดียวครับ
กูจะไปบวนมาฟังเสียงอยู่สัตว์
ทีฮิวโทษที
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แป๊บเดียวครับ
ลงจุงเบย
วันนั้นน่ะไอ้ซับมันโทรมาบอก เขาบอกบอก
เมื่อไหร่มันจะลงเสร็จวะโคตรแหลกเลย
ยายเพนตายเป็นมะเร็งเต้านม
เอาเลยหนาไปกิน
มันฟ้องต้องโดนลดลง
เอาเลยหนาไปกิน
วิ่งไปม้าหนึ่งไปม้าไอเนี่ย
โอปากกังสตาร์
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เมื่อไรที่สายลม พัด
เอาเลยหนาไปกินเอาเลยเอาเลยหนาเอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
มืดสอง
เอาเอาเลยหนาไปกิน กินไม่โยม
ใจ ตรงนี้
เอาเลยหนาไปกิน
นาทีที่เราจะรวมกัน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฮ่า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 ฉันโหย โหยเลยหิว
อาจมี